สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่สาม ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างติดเชื้อ กลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้กับพวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่มิโชนเธอออกมาจากเมืองวูดเบอร์รี่ แต่ทางด้านผู้ว่านั้นกลับส่งให้เมอร์และทีมออกมาไล่ล่ากำจัดเธอ ในระหว่างการไล่ล่าจึงทำให้เมอร์นั้นได้เจอกับเพื่อนเก่าอย่างเกลน และท้ายที่สุดแล้วทั้งเกลนและแม็กกี้ พวกเขาทั้งคู่ก็ถูกเมอร์จับตัว พร้อมกับนำตัวพวกเขากลับไปยังเมืองวูดเบอร์รี่ เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่เจ็ด หลังจากที่เมอร์จับตัวทั้งเกลนและแม็กกี้กลับมาที่เมือง เขาก็ต่อว่าเกลนยกใหญ่ว่าพวกแกทิ้งฉันให้อยู่กับพวกซอมบี้ที่ชั้นดาดฟ้าของตึก เมอร์จึงพูดขู่กับเกลนว่าถ้านายไม่บอกที่อยู่ของแดริลน้องชายของฉัน ฉันจะทำให้สาวชาวไร่แฟนสาวของนายหวาดกลัว จนนายจะจดจำมันไปอีกนาน และด้วยความโกรธ เกนเขาจึงตัดสินใจ headbutt ใส่เมอร์ไปหนึ่งดอก แต่นั่นมันจึงทำให้เมอร์ซ้อมเขายกใหญ่ ตัดภาพมาที่เรือนจำ หลังจากที่ริกเห็นมิโชยืนเกาะอยู่ที่หน้าลูกกรงบริเวณหน้าเรือนจำ ในจังหวะที่เธอกำลังจะถูกซอมบี้รุม จึงทำให้ริกและคลาวตัดสินใจช่วยเอาตัวเธอเข้ามาที่ด้านใน ซึ่งทางด้านมิโชนก่อนที่เธอจะหมดสติไปนั้น เธอก็ได้ถือตะกร้านมเด็กที่เกลนและแม็กกี้วางทิ้งเอาไว้ที่หน้าห้างร้างกลับมาอีกด้วย ซึ่งตอนนี้มิโชนเธอก็ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเนื่องจากแผลที่ขาของเธอนั้นถูกเมอร์ยิง ตัดภาพมาที่แครอล หลังจากที่แดริลพาแครอลกลับออกมา พอริกและเฮอร์เซลเจอเธอ ทุกคนต่างเข้ามากอดกัน และพอเธอไม่เห็นลอรี่ แครอลเธอก็รู้ทันทีว่าลอรี่เธอได้จากไปแล้ว เธอก็ร้องไห้และพูดบอกกับริกว่าฉันเสียใจด้วยจริงๆ ที่คุณต้องสูญเสียคนที่คุณรักไป ซึ่งภาพทั้งหมดนี้มิโชนเธอก็ได้รับรู้ว่ากลุ่มของริกนั้นทุกคนมีความผูกพันและรักกันมากแค่ไหน หลังจากที่ริกไปตามเฮอร์เซลมาให้ดูแผลของมิโชน แต่ก่อนที่ทำการรักษาเธอ ริกก็พูดถามกับมิโชนว่าคุณรู้ที่อยู่ของพวกเราได้ยังไงกัน และทำไมคุณถึงได้ถือตะกร้านมผงพวกนี้มาด้วย มิโชนเธอก็เลยตอบกลับไป ว่านมผงพวกนี้ฉันเห็นหนุ่มตีกับแฟนสาวของเขาถืออยู่แต่ทว่าพวกเขาถูกคนจับตัวไปซึ่งคนคนนี้มันก็คือคนคนเดียวกันกับที่มันยิงขาของฉันมิโชนเธอก็เล่าให้กับทุกคนฟังว่าห่างจากนี้ไปไม่ไกลมันมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งซึ่งมันก็ชื่อวูดเบอร์รี่ซึ่งในนั้นก็มีคนรอดชีวิตอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคน เพื่อนๆของคุณอาจจะอยู่ที่นั่นและถ้าคุณอยากจะไปฉันก็สามารถพาคุณเข้าไปได้ ริกก็เลยถามกับมิโชนว่าแล้วคุณรู้ที่อยู่ของเราได้ยังไงกันเธอก็เลยพูดตอบกลับไปว่าฉันได้ยินหนุ่มตีกับแฟนคุยกันว่าพวกเขาพักกันอยู่ที่คุกและหลังที่เขาโดนจับตัวไปฉันก็เลยตัดสินใจตามรอยเดินมาเรื่อยๆจนมาถึงที่นี่ หลังจากที่เฮอร์เซลทำแผลกับมิโชนเสร็จทางด้านริกแดริลออสการ์และก็มิโชนพวกเขาทั้งสี่คนก็ออกมุ่งหน้าไปที่วูดเบอร์รี่เพื่อจะไปช่วยคนของเขากลับมาและก่อนที่จะไปริกก็พูดบอกกับคลาวว่าฝากลูกดูแลน้องสาวของลูกด้วยนะคลาวก็เลยพูดตอบกลับพ่อไปว่าแดริลเรียกเธอว่ายายตัวแสบและผมก็คิดว่าเธอควรจะมีชื่อได้แล้วนะจึงทำให้ริกพูดบอกกับคลาวไปว่างั้นลูกอยากให้น้องคนนี้ชื่อว่าอะไรล่ะคลาวเขาจึงเสนอชื่อของครูตอนเกรดสามซึ่งเธอก็มีชื่อว่าจูดิธพอริกได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยพูดตอบกลับลูกของเขาไปว่างั้นต่อจากนี้ไปยายตัวแสบเธอก็จะมีชื่อตามที่ลูกตั้งให้นั่นก็คือจูดิธแล้วกันนะและหลังจากนั้นทั้งสี่คนก็รีบมุ่งหน้าไปที่วูดเบอร์รี่ทันทีตัดภาพมาที่แอนเดรียหลังที่เธอเปิดศึกจุกกระดุยกับผู้ว่ามาอย่างยาวนานในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็เสร็จกิจผู้ว่าก็เลยพูดขอร้องกับเธอว่าผมอยากจะขอร้องให้คุณช่วยอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งที่ผู้ว่าขอร้องนั้นนั่นก็คือให้ไปช่วยนิวตันหมอของที่นี่ให้ทำการทดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับซอมบี้ซึ่งตอนนี้ก็มีคนแก่คนหนึ่งในเมืองซึ่งเขาก็กำลังจะตายชื่อของเขาก็คือโคแมนซึ่งทั้งทางด้านผู้ว่าและก็นิวตันพวกเขาทั้งคู่ก็คิดว่าหลังจากการตายที่โคแมนจะกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วโคแมนน่าจะจดจำเรื่องราวก่อนที่เขาตายได้บ้าง เช่นคนในครอบครัวหรือว่าเสียงเพลงที่เขาชอบแต่ไม่เลยหลังจากที่เขากลายร่างเป็นซอมบี้ในขณะที่นิวตันกำลังถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของโคแมนแต่ในขณะนั้นเองโคแมนที่กลายร่างเป็นซอมบี้เขาก็พยายามจะกัดคอของนิวตันจึงทำให้แอนเดรียเธอต้องตัดสินใจจัดการปิดจ็อบซอมบี้ตัวนี้ทันทีและหลังจากที่เกลนถูกซ้อมอย่างหนักแต่เขาก็ไม่ยอมพูดบอกข้อมูลอะไรกับเมอร์เพียงแค่พูดสั้นๆตอบกลับไปว่าเดี๋ยวริกจะมาจัดการถล่มที่นี่เพราะแกจับตัวพวกฉันมา เมอร์จึงตัดสินใจคิดจะฆ่าเกลนทิ้งเขาเลยไปจับซอมบี้ตัวหนึ่งเข้ามาในห้องพร้อมกับปล่อยให้ซอมบี้ตัวนี้มันเป็นอิสระ จึงทำให้เกลนที่ตัวของเขานั้นถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้เขาจึงต้องตัดสินใจลุกขึ้นมาเอาตัวพร้อมเก้าอี้กระแทกกับผนังปูนและเกลนเขาก็ใช้เวลาเพียงไม่นานสามารถจัดการซอมบี้ตัวนี้จนมันตายในที่สุดและหลังจากที่เมอร์ปล่อยซอมบี้เอาไว้ในห้องกับเกลนตามลำพังเขาก็เดินออกมาคุยกับผู้ว่าว่ามันไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรกับผมทั้งนั้นแถมมันยังสามารถฆ่าซอมบี้ได้แบบรวดเร็วและไม่ลังเลอีกด้วยผู้ว่าเขาก็เลยพูดบอกกับเมอร์ว่างั้นเดี๋ยวผู้หญิงที่มากับมันเดี๋ยวฉันจะจัดการเองและทันใดนั้นผู้ว่าเขาก็เดินมุ่งหน้าไปหาแม็กกี้ทันที พอเข้ามาที่ด้านในผู้ว่าเขาก็เลือกเล่นไม้อ่อนก่อนเขาเดินเข้ามาและเอามีดตัดผ้าที่ผูกข้อมือของแม็กกี้ออก และผู้ว่าเขาพยายามพูดดีๆกับเธอว่าคุณต้องบอกข้อมูลกับเราว่ากลุ่มของคุณอยู่ที่ไหน และคนของคุณจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่กับพวกเราแต่แม็กกี้เธอก็ไม่ยอมปริปากพูดทันใดนั้นจึงทำให้ผู้ว่าเขาตัดสินใจพูดสั่งพร้อมบังคับให้เธอลุกยืนขึ้นพร้อมกับสั่งให้ถอดเสื้อแต่ทว่าแม็กกี้เธอก็ไม่ยอมทำตามผู้ว่าจึงพูดขู่กับเธอไปว่าถ้าเธอไม่ยอมทำตามฉันจะตัดมือแฟนของเธอและส่งมาให้เธอดูต่างหน้า จึงทำให้แม็กกี้เธอต้องยอมถอดเสื้อและเท่านั้นยังไม่พอหลังจากที่ผู้ว่าเห็นหุ่นของเธอแล้วเขาก็ยังสั่งบังคับให้แม็กกี้เธอถอดชุดชั้นในพร้อมกับค่อยๆเดินเข้ามาที่ด้านหลังของเธอและจับหัวของแม็กกี้นั้นกดลงกับโต๊ะทางด้านแม็กกี้ในขณะที่เธอกำลังหวาดกลัวแต่แม็กกี้เธอก็ต้องพยายามใจแข็งและพูดตอบกลับไปว่าจะแกอยากจะทำอะไรแกก็ทำไปและรีบไปลงนรกซะหลังจากนั้นผู้ว่าก็พาแม็กกี้มาหาเกลนพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าถ้าเธอไม่ยอมบอกฉันฉันจะฆ่าแฟนของเธอทิ้งซะพอแม็กกี้ได้ยินแบบนั้นจึงทำให้เธอต้องตัดสินใจยอมบอกที่อยู่ของกลุ่มของเธอว่าพวกเธอนั้นพักกันอยู่ที่เรือนจำตัดภาพมาที่กลุ่มของริกหลังจากที่พวกเขาขับรถเข้ามาใกล้บริเวณเขตเมืองของวูดเบอร์รี่แล้วมิโชนเธอก็สั่งให้จอดรถพร้อมกับให้ออกเดินทางด้วยเท้าต่อซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเนื่องจากแถวนี้มันก็มีหน่วยลาดตระเวนของพวกผู้ว่าจึงทำให้ทั้งหมดต้องตัดสินใจออกเดินทางลุยกันต่อแต่พอพวกเขาเดินเข้ามาที่ด้านในป่ากลับเจอกับพวกฝูงซอมบี้จึงทำให้ทุกคนต้องรีบวิ่งหนีเข้ามาที่ด้านในโรงนาร้างแห่งหนึ่ง แต่ทว่าพวกเขาก็ได้เจอกับนายพรานล่าสัตว์ซึ่งพอเขาเจอพวกริกจึงทำให้นายพรานนั้นเขาอาละวาดถึงแม้ริกและแดริลจะพยายามประนีประนอมนายพรานเขาก็ไม่ยอมฟังและในขณะที่เขากำลังเล็งปืนมาที่ริกมิโชนเธอจึงตัดสินใจใช้ดาบซามูไรแทงเข้าไปที่ด้านหลัง และหลังจากนั้นเขาก็ใช้นายพรานเป็นเหยื่อล่อให้พวกซอมบี้ที่กำลังล้อมโรงนาแห่งนี้ให้กินเขาเป็นอาหารและทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็รีบวิ่งออกมาจากที่โรงนาทันทีและในที่สุดมิโชนเธอก็สามารถพากลุ่มของริกมาถึงที่ด้านหน้ากำแพงของเมืองวูดเบอร์รี่ได้สำเร็จซึ่งที่ด้านบนของกำแพงนี้มันก็มีกลุ่มคนที่คอยเฝ้าเวรยามแถมยังมีอาวุธครบมือที่สามารถจัดการกับพวกเขาได้ และตอนที่เจ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่แปดภาพตัดไปที่ในป่าแถวบริเวณหลังเรือนจำตอนนี้ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาก็กำลังวิ่งหนีพวกซอมบี้พร้อมกับจัดการพวกมันแถมพวกเขาก็ต้องการที่ปลอดภัยที่จะไว้นอนพักค้างคืนแต่ระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังวิ่งหนีพวกซอมบี้จู่ๆคนในกลุ่มกลับถูกซอมบี้ตัวหนึ่งกัดเข้าที่แขนและหลังจากที่พวกเขาสามารถหนีพวกซอมบี้ออกมาได้ในที่สุดพวกเขาก็เจอทางเข้าด้านหลังของเรือนจำทุกคนจึงตัดสินใจรีบเข้ามาที่ด้านในทันทีตัดภาพไปที่ผู้ว่าหลังจากที่แอนเดรียมาพูดบอกกับเขาว่าสิ่งที่นิวตันกับคุณคิดมันไม่ได้ผลเพราะพวกซอมบี้พวกนี้มันไม่รับรู้อะไรอีกแล้วไม่หลงเหลือแม้แต่ความทรงจำจึงทำให้ผู้ว่าเดินเข้ามาที่ห้องลับพร้อมกับนั่งมองดูลูกสาวซอมบี้ของเขาที่ตอนนี้เธอถูกล่ามพร้อมกับขังเอาไว้อยู่ที่ด้านในตัดภาพไปที่เกลนหลังที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันเกลนจึงพูดถามกับแม็กกี้ว่าผู้ว่ามันทำอะไรเธอหรือเปล่าแม็กกี้เธอก็เลยตอบกลับไปว่ามันไม่ได้ทำอะไรฉันและแม็กกี้ก็พูดบอกกับเกลนอีกว่าพวกเรามัวแต่ระวังพวกซอมบี้แต่แท้จริงแล้วคนนี่แหละน่ากลัวกับพวกซอมบี้พวกนี้ซะอีกตัดภาพมาที่ทางด้านกลุ่มของริกซึ่งตอนนี้พวกเขานั้นอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของเมืองมิโชนเธอจึงพูดบอกกับทุกคนว่าฉันรู้ว่ามันยังมีอีกทางที่พวกเราจะสามารถเข้าไปในเมืองนี้ได้โดยที่ไม่มีใครรู้และทันใดนั้นเธอก็พาทุกคนเข้ามาที่ด้านหลังของเมืองพร้อมกับพาทุกคนแอบเข้ามาที่ด้านในได้สำเร็จแต่ทว่ากลับเจอชายคนหนึ่งที่อยู่ที่ด้านใน จึงทำให้ริกกับแดริลต้องตัดสินใจทำให้เขาสลบในจังหวะที่เมอร์และลูกน้องกำลังจะเข้าไปจัดการกับเกลนทางด้านเกลนและก็แม็กกี้ซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็กำลังรอจังหวะนี้อยู่เขาจึงตัดสินใจใช้กระดูกของซอมบี้ตัวที่เกลนจัดการไปเอามาทำเป็นอาวุธและใช้มันจัดการกับลูกน้องของเมอร์ทันทีและระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้กันจึงทำให้เสียงปืนมันดังขึ้นและนั่นจึงทำให้พวกริกรู้ตำแหน่งของพวกเขาและทันใดนั้นริกเขาจึงตัดสินใจโยนระเบิดควันที่เขาเตรียมมา พร้อมกับรีบวิ่งไปช่วยเกลกับแม็กกี้และตอนนี้ข่าวที่มีคนแอบเข้ามาในเมืองมันก็รั่วจึงทำให้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ต่างรู้และวิตกกังวลผู้ว่าเขาจึงคิดและพยายามปกปิดในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เขาจึงตัดสินใจพูดโกหกกับทุกคนและรีบไล่ทุกคนให้รีบกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองและระหว่างที่ลิกพาเกลนและแม็กกี้เข้ามาหลบที่ด้านในบ้านหลังหนึ่งเกลนเขาจึงพูดบอกกับแดริลว่าทั้งหมดนี้มันเป็นฝีมือของเมอร์พี่ชายของนายและเขาก็ตั้งใจที่จะให้ฉันถูกผีดิบกินให้ฉันกลายร่างเป็นพวกเดียวกับมัน และเกลนก็พูดบอกกับริกว่าตอนนี้พวกมันก็รู้แล้วว่ากลุ่มของพวกเราอยู่ที่เรือนจำและทันใดนั้นริกจึงตัดสินใจโยนระเบิดควันอีกรอบพร้อมกับเปิดฉากยิงบู๊ต่อสู้กับพวกลูกน้องของผู้ว่าและในจังหวะที่พวกเขากำลังจะปีนข้ามกำแพงแต่จังหวะนั้นเองออสการ์สมาชิกใหม่ที่เป็นนักโทษเขาก็ถูกลูกน้องของผู้ว่ายิงจนเขาตายในที่สุดตัดภาพมาที่แอนเดรียซึ่งตอนนี้เธอเริ่มสงสัยว่าใครกันที่บุกเข้ามาในเมืองแต่ผู้ว่าเขาก็สั่งให้เธอห้ามเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้เธอนั้นมาเจอกับกลุ่มเก่าของเธอ ทางด้านมิโชนหลังที่เธอนั้นพาพวกริกเข้ามาที่ด้านในได้สำเร็จแท้จริงแล้วที่เธออยากเข้ามาในเมืองนี้อีกรอบนั่นก็เป็นเพราะว่ามิโชนอยากจะแก้แค้นผู้ว่าที่เขานั้นส่งคนมากำจัดเธอจึงทำให้ตอนนี้มิโชนเธอแอบเข้ามารอที่ด้านในของห้องผู้ว่าตัดภาพไปที่เรือนจำในขณะที่เฮอร์เซลเบธและคลาวกำลังนั่งคุยกันเรื่องเสบียงอยู่นั้นจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากที่ด้านในห้องขังคลาวเขาจึงตัดสินใจถืออาวุธพร้อมกับเดินเข้าไปดูที่ด้านในและเขาก็ได้เจอกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับพวกซอมบี้อยู่คลาวจึงพูดบอกกับพวกเขาว่าถ้าหากคุณอยากมีชีวิตรอดก็ให้รีบตามผมมาผมอาจช่วยคุณได้คนในกลุ่มของพวกเขาคนหนึ่งที่ถูกซอมบี้กัดที่ป่าตอนนี้เธอก็กำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วจึงทำให้คนในกลุ่มของเธอเขาต้องตัดสินใจจัดการปิดจ็อบเธอทันทีทางฝั่งของมิโชนจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องลับของผู้ว่าเธอจึงตัดสินใจบุกเข้าไปที่ด้านในและพอเธอเปิดประตูมิโชนเธอก็ต้องตกใจที่เห็นมุมโปรดของผู้ว่าซึ่งมันก็มีหัวซอมบี้อยู่เต็มไปหมดแถมที่ด้านในผู้ว่าเขายังขังเด็กคนหนึ่งเอาไว้แต่ทว่าพอมิโชนเธอเปิดผ้าคลุมหัวพร้อมกับปลดโซ่ที่ล่ามเธอเอาไว้ มิโชนเธอก็ต้องตกใจอีกรอบที่รู้ว่าเด็กคนนี้เธอเป็นซอมบี้และในขณะที่มิโชนกำลังจะจัดการซอมบี้เด็กจู่ๆผู้ว่าก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าอย่าทำร้ายลูกสาวของผมผมยอมคุณทุกอย่างแต่มิโชนเธอก็ไม่รอช้าใช้ดาบแทงปิดจ็อบซอมบี้ตัวนี้ทันทีจึงทำให้ผู้ว่าเขาจึงตัดสินใจกระโดดพุ่งเข้าใส่เธอพร้อมกับกระหน่ำชกใส่มิโชนแบบไม่ยั้งและในจังหวะที่มิโชนเธอกำลังจะเสียท่าเธอก็หันไปหยิบเศษกระจกที่ตกอยู่แทงเข้าไปที่ตาขวาของผู้ว่า และในจังหวะที่เธอกำลังจะจัดการผู้ว่าจู่ๆแอนเดรียเธอก็เข้ามาพร้อมกับใช้ปืนพยายามปกป้องผู้ว่าสามีใหม่ของเธอแหมคนที่ดูแลและช่วยชีวิตเธอตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาอย่างมิโชนกับผู้ว่าสามีใหม่ที่เพิ่งเปิดศึกจุกดุยกันได้สองวันแอนเดรียเธอก็ต้องเลือกผู้ว่าอยู่แล้วพอมิโชนเธอรู้แบบนี้เธอจึงตัดสินใจหันหลังและเดินออกไปจากห้องนี้ทันทีแต่เหตุการณ์นี้จึงทำให้แอนเดรียเธอรู้ว่าผู้ว่าเขามีห้องลับที่เก็บพวกซอมบี้เอาไว้แถมยังขังลูกสาวที่กลายร่างเป็นซอมบี้เอาไว้ที่ห้องนี้อีกด้วยทางด้านมิโชนหลังจากที่เธอเสร็จภารกิจเธอกลับออกมาหาพวกริกที่ด้านนอกกำแพงแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาก็เสียออสการ์ไปแถมแดริลก็ยังหายตัวไปอีกด้วยแท้จริงแล้วตอนนี้แดริลเขาก็ถูกลูกน้องของผู้ว่าจับกุมตัวและผู้ว่าก็ยังโยนความผิดทั้งหมดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ให้กับเมอร์ว่าเมอร์คือต้นเรื่องทั้งหมดที่ทำให้มีคนบุกเข้ามาในเมืองผู้ว่าจึงสั่งลงโทษทั้งเมอร์และก็แดริลน้องชายของเขาและโทษที่ทั้งสองพี่น้องนี้ได้รับนั่นก็คือตายและตอนที่แปดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมซีรีส์ตอนต่อไปของเรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ